เบื่อไหมครับกับคำว่าปฏิรูปการศึกษา ผมเนี่ยโคตรเบื่อเลย คือพอไม่รู้จะทำอะไร ก็ได้แต่พูดว่าจะปฏิรูปการศึกษาและบูรณาการให้เป็นรูปธรรมคำพูดเหล่านี้มันดูสวยหรูดีนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักที เด็กไทยก็เลยยังต้องมีรูปแบบการเรียนที่เหมือนเดิม จะมีเปลี่ยนไปบ้างก็ตอนเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าครูไทยอ่ะเก่ง เก่งไม่แพ้ครูชาติใดในโลก เผลอๆเก่งที่สุดด้วย ก็จะไม่ให้เรียกว่าเก่งได้ยังไงล่ะครับ ก็ครูคนเดียวสอนตั้งหลายวิชา บางคนรับเหมาหมด ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทย์คณิตพละศิลปะลูกเสือเอาหมด ครูไทยก็เลยไม่ได้โฟกัสกับรายวิชาที่ตัวเองถนัดอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนใหม่ๆ ให้กับนักเรียน มีหนำซ้ำครูยังต้องไปเหนื่อยกับเอกสารที่ทางกระทรวงมอบให้ เพื่อประเมินผลและก็ทำตัวชี้วัดในด้านต่างๆ มากมาย แล้วไอเอกสารทั้งหลายที่ทำบางอย่างก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับ เหมือนทำเก็บเอาไว้ในแฟ้มเฉยๆเผื่อนายถามจะได้มีให้เขาดู แล้วครูเก่งๆเขาจะใช้ศักยภาพในตัวเองที่มีให้เต็มที่ได้อย่างไร การศึกษาไทยมันก็เลยวนเวียนอยู่แค่นี้ไม่ไปไหนสักที แล้วมันจะทำให้การศึกษาของเด็กไทยพัฒนาไปมากกว่าเดิมได้อย่างไรล่ะครับ แต่ว่าล่าสุดผมก็ไปเห็นคอนเซปต์หนึ่งชื่อคอนเซปต์ว่า T-WAVE คลื่นลูกใหม่ไทยนิยมขับเคลื่อนการศึกษาไทยสู่ระดับโลก ภายใต้แนวคิดปฏิรูปสู่ปฏิบัติ ซึ่งมันก็ทำให้ผมได้พอจะมองเห็นอนาคตของการศึกษาไทยขึ้นมาบ้างแล้วครับ ก็เพราะว่าเขามีเป้าหมายที่จะยกระดับคนไทยไปสู่การเป็นพลเมืองชั้นหนึ่ง โดยให้ความสำคัญผ่าน 3 องค์ประกอบหลักดังนี้ องค์ประกอบที่ 1สำหรับ T-WAVE ของ T ตัวแรกนั่นก็คือไทย ไทยก็หมายถึงศักยภาพของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และไม่ด้อยไปกว่าชนชาติอื่น เขาก็เลยจะให้คนไทยเก่งๆระดับมืออาชีพในด้านต่างๆ มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ ให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจแก่คนไทย สร้างค่านิยมที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยเท่านั้น แต่ต้องมั่นใจในศักยภาพของตัวเองด้วย และต่อมาองค์ประกอบที่ 2 นั่นก็คือ T-Tech เขาบอกว่า T-Tech เนี่ยหมายถึงเทคโนโลยีขับเคลื่อนความรู้ ซึ่งสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ทลายกรอบการศึกษาได้ จึงต้องพัฒนาให้คนไทยพร้อมเผชิญการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีใหม่ๆ และสุดท้ายองค์ประกอบที่ 3 นั่นก็คือ T Teen ฟังดีๆนะครับ Teen ที่แปลว่าวัยรุ่นนี่แหละ เขาบอกว่าหมายถึงการพัฒนาเด็กไทยให้เต็มศักยภาพ ด้วยการออกแบบและพัฒนาให้การศึกษาตรงกับความต้องการและตอบรับกับอนาคตของเด็กๆ ซึ่งจะเป็นแรงงานและพลังสำคัญของชาติในอนาคต ซึ่งมันก็จริงนะ เพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ครูชอบสอนชอบให้ท่องจำอะไรที่มันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะคือมันมีเยอะมากเลยนะมันเปลืองทั้งเวลาเปลืองทั้งสมองจากนั้นก็ต้องสำรวจดูความต้องการของเด็กว่าเขาสนใจงานประเภทใดเขามีทักษะหรือความถนัดแบบไหนเพราะว่าเด็กแต่ละคนเขามีความรู้ความชอบความถนัดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วจากนั้นก็หาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มากมายเลยในประเทศไทยมาแนะนำเขามาให้แนวทางเขามาสอนเขาเพื่อให้เขาพัฒนาความรู้ได้อย่างแท้จริงแล้วก็ทำให้เขาได้ลงมือทำจริงมันถึงจะทำให้การศึกษาไทยไปได้ไกลกว่านี้เพราะว่าเด็กไทยยุคใหม่ทั้งเก่งทั้งฉลาดกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอยู่แล้วซึ่งมันก็แตกต่างกับเด็กไทยรุ่นผมหรือรุ่นก่อนๆอยู่มากผมก็เลยเห็นว่าคอนเซปต์ T-WAVE คลื่นลูกใหม่ไทยนิยมของดร.สุชัชวีก็มีความหวังและน่าจะพัฒนาการศึกษาไทยให้ไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่แต่ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าสำหรับอุดมการณ์ทางการเมืองผมก็ไม่ได้เห็นไปในทิศทางเดียวกับท่านนะครับแต่ถ้าหากเป็นเรื่องของการศึกษาอันนี้พอจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันได้อยู่ทีนี้มันก็เหลือแค่ว่าจะทำยังไงให้คอนเซปต์ T-WAVE นี่มันเป็นไปได้จริงให้เปลี่ยนจากปฏิรูปมาเป็นปฏิบัติสักทีเพื่อที่จะผลักดันให้คนไทยมีทักษะวิชาชีพขั้นสูงและยกระดับให้พลเมืองไทยเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของโลกแต่สิ่งเหล่านี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นได้เราทุกคนก็ต้องมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของไทยให้สูงขึ้นให้ได้ก่อนดังนั้นผมจึงอยากจะขอฝากไปถึงภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยพัฒนากันอย่างจริงจังสักทีนะครับพร้อมทั้งฝากถึงภาคเอกชนและก็คนไทยทุกคนด้วยนะครับให้มาช่วยกันคิดแล้วก็แสดงความคิดเห็นในคอนเซปต์ T-WAVE นี้ด้วยว่าทุกท่านคิดเห็นอย่างไรแล้วถ้าจะทำให้มันได้จริงเราจะช่วยกันทำได้อย่างไรเพื่ออนาคตของการศึกษาไทยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคนขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ